เอาแต่กินแต่กิน ลูกร้องไห้ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่ไปตอบอีกเหรอ ยังจะมามองหน้าฉันอีก หรือจะให้คนแก่ๆอย่างฉันเนี่ยไปตอบเด็กแทนฮะ มองอะไรนางเด็กเสิร์ฟ
ก็มองคุณนะคะ ดูแล้วร่างกายก็ครบ32ประการนะคะ ตาก็ไม่ได้บอด หูก็ไม่ได้หนวก แต่ทำไมคำพูดแต่ละคำที่พูดออกมา เหมือนไม่มีสมอง
นี่ร้านเนี่ยมันปล่อยให้นางเด็กเสิร์ฟเนี่ยมายืนด่าลูกค้าได้ยังไงฮะ
ฉันด่าลูกค้าเหรอ เชน ฉันด่าลูกค้าเหรอ
ไม่นะ ด่าสุนัขมากกว่า
ฉันหมายถึงคุณละค่ะ
นี่ แก
แล้วมันสมควรโดนไหมล่ะ ลูกสะใภ้ที่แต่งเข้ามาในบ้านอ่ะ ก็เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งไม่ใช่คนรับใช้ คุณอ่ะ เอาแต่ชี้นิ้วสั่งให้ทำโน่นทำนี่ ส่วนคุณกับลูกชายอ่ะก็กินดีอยู่ดี แล้วลูกสะใภ้คุณล่ะ อาหารบนโต๊ะนี้อ่ะ ลูกสะใภ้คุณอ่ะก็แทบจะไม่ได้แตะเลย กว่าจะกล่อมลูก แล้วกว่าจะได้กินข้าวดีๆสักคำก็โดนคุณต่อว่าต่อขานจนกินต่อไปไม่ได้ พอหลานร้อง คุณเป็นย่าแทนที่จะช่วยดูหลานสักหน่อย ช่วยอุ้มสักนิดสักหน่อยก็ยังดี มันจะตายไหมฮะ
ฉันจะตายหรือไม่ตายอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย เขาน่ะเป็นแม่ คลอดลูกออกมาเอง ก็ต้องเลี้ยงเองสิ แล้วมันเรื่องอะไร ที่ต้องให้ฉันน่ะเข้าไปช่วยเลี้ยงด้วยฮะ
มันไม่ได้เพื่อลูกสะใภ้คุณ แต่มันเพื่อลูกชายคุณเอง อีกอย่างอ่ะ เด็กคนนี้ก็เป็นหลานคุณ ใช้นามสกุลเดียวกับคุณ ถ้าคุณคิดว่าเด็กคนนี้เป็นภาระ ก็ให้ไปใช้นามสกุลลูกสะใภ้คุณสิ
นี่ เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย แม่ฉันอายุก็ปูนี่ละ เขาอ่ะอายุยังน้อย ให้เขาเลี้ยงลูกไปไม่เป็นไรไป
เป็นลูกสะใภ้ก็เลยต้องทำงานหนักเยี่ยงทาสอย่างนั้นเหรอ แม่คุณน่ะ อายุเยอะแล้วก็จริง แล้วคุณน่ะ อายุเท่าไหร่เอง แก่ขนาดแม่คุณจะเลี้ยงลูกไม่ไหวเหรอ ไม่นี่ เมียคุณน่ะ ก็เป็นคนในครอบครัวคุณเหมือนกัน ทำไมเวลาพวกคุณมากินข้าว พวกคุณกินอย่างมีความสุข แล้วเมียคุณน่ะ ต้องมากินทีหลังพวกคุณ หรือไม่ก็กินของเหลือจากพวกคุณ เมียนะ ไม่ใช่คนรับใช้
คุณใช้อะไรกัน เมียก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นหน้าที่
หน้าที่งั้นเหรอ ความคิดเก่าๆแบบนี้อ่ะ เลิกได้ก็เลิกไปซะ เมียคุณน่ะ ยุ่งจนแทบจะไม่ได้กินอะไรเลย จนคนเดินผ่านไปผ่านมา แทบจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่คุณสองคนน่ะ กลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย อาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะ คุณเคยถามเมียคุณบ้างไหมว่าหิวหรือยัง ผมช่วยอุ้มลูกให้ไหม คุณน่ะ คิดแต่ความสะดวกสบายของตัวเอง แล้วเข้าข้างตัวเอง ว่าความลำบากที่เมียคุณกำลังแบกรับในตอนนี้อ่ะมันเป็นหน้าที่ คนเป็นเมียก็ทุ่มเทตัวเองทุกอย่างเพื่อครอบครัว แต่ดันโชคร้ายมาเจอผู้ชายที่ไม่เอาไหนอย่างคุณ
นี่
การจะเป็นสามีที่ดีและลูกที่กตัญญูนั้น ถ้าคนในบ้านเกิดความขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกัน คุณน่ะต้องเข้ามาเป็นสะพานเพื่อเชื่อมต่อและยุติปัญหาทั้งหมด แล้วให้คนในบ้านอยู่กันแบบมีความสุข ไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะมาเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยไม่ดูว่าใครถูกใครผิด ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย ถ้าคุณเป็นสามีแล้วยังปกป้องภรรยาตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่ต่างจากหมาตัวหนึ่ง เชิญค่ะ ร้านเราไม่ต้อนรับคนแบบนี้